สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะมาสอนทำ ของบาร์บี้นะคะ ใครรักบาร์บี้ยกมือหน่อย <laughs> นี่ แล้วก็ชอบเล่นบาร์บี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะ ไปดูอุปกรณ์กัน อุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ ค่ะอุปกรณ์ของเราก็มีอย่างแรกไม่ขาดสายตานะคะกรรไกรค่ะ อย่างที่สอง กาวค่ะ กาวลาเท็กซ์นะคะ เราใช้เพราะว่ากาวน้ำใสมันจะไม่ทนทานกว่ากาวลาเท็กซ์เลย กาวลาเท็กซ์ใช้ดีมาก แล้วก็ขอก้มนะคะ กระดาษแข็งๆนะคะ เราจะใช้ด้านนี้เพราะว่ามันจะทาสีได้ เราจะให้ดูตัวอย่างที่หลังนะ แล้วก็สีต่างๆค่ะ วันนี้เราจะใช้สีน้ำ เราลืมเอาแก้วใส่น้ำเลย เดี๋ยวเราไปเอาแก้วให้ดูนะคะ แก้วใหญ่ๆก็ได้ ค่ะ นี่คือแก้วนะคะ เราทำเองเลย นี่ น่ารักเปล่า มันไม่มีเสื้อนะ เดี๋ยว มันไม่มีเสื้อเราก็ทำให้ แล้ววันนี้นะคะก็คือเราจะมาทำกันนะ แต่เราไม่ได้ทำแบบนี้นะ เห็นไหมสีเขาก็คงดีเลย เดี๋ยวเราไปเจียมน้ำแล้วก็ พร้อมจะทำกันนะคะ ไปเลยไปเลย ค่ะแสงคงดีใช่ไหมโอเคค่ะ แล้วก็เจียมน้ำมาแล้วนะคะ นี่ไง เราเจียมประมาณของครึ่งคอเขานะ เราก็จะมีเปิดข้างในให้ดูนะ เราจะใช้สีเทียนก็ได้นะคะ เนื่องจากเราใช้สีน้ำมันระบายง่ายนะ เดี๋ยวเราไปเปิดให้ดู ค่ะ อันนี้ก็ยังตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้เริ่มทำคลิปแม่เราก็ซื้อมาให้ กระเป๋าใหญ่ยักษ์นะคะ พกพาได้นะ มีหูหิ้ว แล้วก็จะมาเปิดให้ดูค่ะ ของจะรกหน่อย เราเล่นแล้วอะ ตอนนั้นเราก็เด็กประมาณอนุบาล3ประมาณป.1 อะไรเงี้ย เดี๋ยวขอจัดเป็นที่ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูแบบนี้ไม่ได้นะ สีมันร่วง <laughs> เดี๋ยวเราให้ดูแป๊บนึงนะจ้า ค่ะนี่ค่ะ ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้คือสีน้ำที่เราจะให้ใช้นะคะ แล้วก็จะมีพลูกันค่ะ เฮ้พลูกันสิ กาวแห้ง เฮ้ไม่ใช่ อันนี้กาวมันแห้งไปแล้ว แล้วก็เป็นอันนี้ เห็นปะ อุ้ยมองไม่เห็นอะเนี่ยค่ะ เราดูใกล้ๆสีเขาก็ยังไม่แห้งเลยเนาะเนี่ย โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือให้จุ่ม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  <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นถ่ายอย่าถึงตีแล้วเนี่ย นี่ โอเค ไปเริ่มทำกันเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้เห็นแบบนี้นะ อย่างแรกก็ต้องเตรียมกรรไกร แล้วก็กระดาษแข็งค่ะ เราก็จะตัดเป็นเดี๋ยวเราก็จะบอกก่อนนะว่าเราจะทำอะไร งั้นเราทำง่ายๆก่อนก็แล้วกันก็คือเป็นตู้แบบเก็บของเป็นงั้นเรียกว่าตู้เย็นเล็กก็แล้วกันค่ะเรามาทำตู้เย็นเล็กกันนะคะเดี๋ยวเราไปวัดของอันนี้กันก่อนเนาะ อย่างแรกนะคะวัดตามใหญ่ที่เราชอบนะคะเราต้องเอาแบบ ภาพสีๆขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็ทับเลยค่ะ พับขึ้นแล้วแต่เราจะเอาใหญ่หรือเล็กนะคะ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนะ ไปดูกันเลย เราเอาใหญ่แค่นี้นะคะเพราะว่าตู้เราจะไม่เอาใหญ่มากตู้เย็นนะเนาะ ตู้เย็นเล็กอะ่ะเราจะทำตู้เย็นเล็กอะ่ะ เป็นตู้เก็บของอะไรเงี้ยเราก็ไม่มีตู้เย็นเลยอะ่ะนี่ค่ะ นี่ เป็นไงขอทำสวยปะเดี๋ยวขอตัดก่อนนะนานหน่อย นานหน่อย เราจะเอาออกซะดีกว่านะคะมันใหญ่เกินอันนี้เราก็จะเอาประมาณความเท่านี้นะคะแล้วมาดูความยาวและความสั้นของเขากันเลยนะคะ เราจะตัดเท่าไหนแล้วเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ โอ้ยกดเราพับเป็นแฉกๆนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปตัดก่อนนะ ค่ะเราก็ตัดเป็นชิ้นๆแล้วเดี๋ยวเราไปทาสีนะคะเดี๋ยวทุกให้ทุกคนไปเลือกสีกับเรานะกับเรา นะคะเดี๋ยวเราไปเลือกสีกับเรากันเลยนะ เดี๋ยว ไป เราจะเอาสีอะไรดีอะ ให้เลือกนะคะมีสีเดี๋ยว เนี่ยค่ะประมาณพวกนี้เนี่ย เอาสีเราจะใช้สีอะไรเดี๋ยวอันนี้สีไข่นะสีพวกนี้สีนี้ก็จะหมดแล้วนะนี่ถ่ายไปใกล้ นี้ก็จะเป็นแบบนี้โอเคค่ะ เราเลือกสี เนี่ย โอเคนะ โอเคเปล่าเดี๋ยว ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำกันนะอย่างแรกมีผู้กันดีแล้วก็หักให้มันแบบว่าโอเคเราแช่น้ำเลยนะ เราจะทำตั้งแต่ใบนี้นะคะ ใบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องทำอันนี้อีกค่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ ค่ะแล้วเราก็พับให้อันเล็กๆนะคะเราต้องมีเป็นแบบว่าดีๆแบบยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันตอนจบนะว่ามันจะเป็นยังไงนะออกมาสวยงามไหม ค่ะเราก็ต้องตัดเป็นเล็กๆนะอันนี้คือเราต้องตัดเป็นเล็กๆเพื่อจะเป็นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยทำนะอันเนี้ย เรามาเลือกสีกัน มาทาสีกันอันแรกเราต้องทำสีให้หมดทุกอันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเลือกสีแล้วทาสีให้เสร็จแล้วจะมาให้ดูนะคะ ค่ะเราก็ทาครบทุกอันนะแต่ว่ารอให้มันแห้งก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปดูตอนที่ ปิดก่อน ก็จะประมาณนี้เลย โอเคนะเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนเนาะแล้วเราก็จะมาทำกันนะ อย่าคิดมากอย่าคิดมาก เลยมา6 นาที ตอนนี้เป็นอันเรียบร้อยแล้วก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำกันเลย ตอนแรกตัดนี้ก่อนนะ ตัดไม่ต้องใหญ่มากอะ ให้ดู บังกล้องนี่แล้วก็พับนะ ให้มันเป็นสีขาว ใครอยากตกแต่งสีก็เชิญนะคะ ใครไม่ต้องตกแต่งก็ ใครรีบก็ แล้วแต่นะคะ ตัดมาประมาณพอของเรานะคะ เราจะตัดมากี่อันก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ต้องใช้กาวเนาะ เราจะตัดรอไว้ก่อนเนาะ ทำอย่างที่เราบอกอะพับไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร เราตัดไว้4อัน พับไว้4อันพอนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องนั่น มาทำกันเลย อย่างแรก อันนี้ยังไม่แห้ง อย่างแรกหยิบอันนี้มานะคะ แล้วก็ใส่ กาว แล้วก็นี้ นี่ทากาวแล้วนะ เดี๋ยวไปแปะก่อน ค่ะตอนแปะนะคะ ก็เราก็ต้องแปะตั้งแต่ด้านล่างเขา เอ้ยแปะผิดแปะผิด แปะอย่างนี้ ตามรอยพับของเราแล้วก็ ทำไมถึงต้องแปะแบบนี้คะ เพราะว่าเราใช้ดัมบีดอะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะได้แบบว่าแปะอีกอันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนทำเสร็จกัน ค่ะเราขอเปลี่ยนใจนะคะ เราจะทำบ้านน้องแมวค่ะ น้องแมวเราไม่เคยทำคลิปน้องแมวเนาะ น้องหมาเราก็เคยมีนะ น้องหมาที่เรารีวิวเดี๋ยวเสียงมันดังไป โอเคนะ เรามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยนะ นี่ก็คือเราได้2อันแล้ว อุ้ยตกโอ้ยเถียง นี่ เราจะทำเป็นบ้านแมวเนาะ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  ค่ะ โอเคค่ะ ไปดูตอน ต่อไปดูตอนเสร็จกันเนาะ วิธีการทำบ้านแมวนะคะทำประตูแบบนี้นะ แล้วก็ปิดได้ โอเค เดี๋ยวเราไปทำต่อ อุ้ย ทุกคนตอนนี้ก็รอมันกาวแห้งสนิทนะคะ แล้วก็จะมาทำหลังคาอีกเยอะไหม เยอะเนาะ โอเคค่ะ เหนื่อย เห็นไหมเหงื่อแตก หน้าเราไม่ค่อยรีวิวหน้ารีวิวเท่าไหร่นะ คลิปนี้อัดนานหน่อยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอให้นั่นเสร็จก่อนเนาะ ครึ่งละครึ่งละ ไปก่อนไปก่อน ค่ะเราเปลี่ยนที่อัดสลับตาหน่อยเนาะ โอเคค่ะ นี่ได้แล้ว หลังคา นี่ไงหลังคาขอบเป็นสีแดงเนาะ สีม่วงก็โอเคอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำหลังคากันเลยนะ โซลาทีโดเลกโมกนีฮามเน ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เราต้องลาไปก่อนนะ มีเสียงรบกวนด้วย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ